และอันเนื่องมาจากกรณีของหมอปลา
อ่ะจึงจึงจึงอ่ะจึงจึงจึงอ่ะจึงจึงจึงเออจึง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 
ที่ระบุว่า หมอปลา ต้องการจะได้หลักฐานเพราะคนที่มาร้องเรียน ไม่มีหลักฐานมา ขณะที่ดำเนินการไม่มีทีมเข้าไปหรืออะไรต่าง
ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ยแหละนะแหม่
ไม่สามารถที่จะได้หลักฐานออกมาทั้งที่หมอปลายืนยันว่ามีพฤติกรรมอย่างที่อยู่ร้องเรียน
ไอหมา เอานั่งเถอะ
ก็เลยตัดสินใจ
นั่งเถอะเอา
ให้นักข่าวเข้าไปใช่ไหมตูน
นู่นแม่ซักไว้อยู่นู่นข้างนอกเอามานั่งก่อน
อันนี้เป็นที่มาที่ไปซึ่งในส่วนของช่องสาม
ยุงจะกัดไหมเนี่ยหลุงเอามานั่ง
เนื่องจากเรามีนักข่าวท่านหนึ่ง ติดตามข่าว ทำข่าวหมอปลามาต่อเนื่องเนี่ยตูน
หืม ไม่เอาน่ะปักป๊าป๊าไม่ยุ่ง
เพราะฉะนั้น ก็ต้องมีการเรียกมาสอบถามว่า กรณีที่มีการส่งนักข่าวเข้าไปเพื่อจะเอาหลักฐานแบบนี้
ไปไหน
ได้รับรู้หรือไม่ เพราะ ถ้ารับรู้
ตูด Remi ใครชื่อ Remi ยกมือขึ้นเอ้า
ที่
ไหนจักรแล้
และผู้รับผิดชอบ
ไหนจักรแล้อยู่ไหนไหน
เพื่อจะได้นำเสนอข้อมูล
จักรแล้ ไปไหนน่ะ
ให้ครบถ้วน ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่า ถ้ากรณีนี้เป็นการส่งนักข่าวเข้าไป ก็ต้องรายงานว่านี่เป็นการส่งนักข่าวเข้าไปเพื่อจะบันทึกภาพ แต่ถ้าไม่ได้ถูกนำเสนอว่า
ไม่รื้อเลย